JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้มาเจอกับครูขวัญอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นั้น เราจะมาทบทวนใน unit ที่ 5 และ unit ที่ 6 นะคะ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่เราจะสอบกลางภาคกันในวันพฤหัสและวันศุกร์นี้นะคะ ซึ่งในคาบนี้นั้นคุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนใน unit ที่ 5 เรื่อง Thing to eat นะคะ ซึ่งเราได้เรียนกันไปนานแล้วเด็กๆอาจจะลืมไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราไปเปิดกันในหน้า 40 นะคะ Unit 5 Thing to eat สิ่งของต่างๆที่เราสามารถรับประทานได้นะคะ เพราะฉะนั้นใน unit นี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารนั่นเองค่ะ เราไปดูกันที่หน้า 40 เลยนะคะ
Book, Unit 5. Things to Eat. Let's talk. A. Listen and say.
What's for lunch, Mom?
Spaghetti.
Mmm, that's good. I like spaghetti.
I do too. Do you want spaghetti? Yes, please.
No, thank you.
ในบทสนทนานี้นะคะ ลูกๆนะคะก็ถามคุณแม่ว่า What's for lunch, Mom? อาหารมื้อกลางวันเนี่ยคืออะไรคะแม่ แม่ก็ตอบว่า Spaghetti ก็คือสปาเกตตี้เป็นอาหารที่เป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ ลูกๆก็บอกว่า That's good. I like spaghetti. ฉันชอบสปาเกตตี้ I do too. ฉันก็เหมือนกัน และแม่ก็ยกมาเสิร์ฟถามอีกว่า Do you want spaghetti? ต้องการสปาเกตตี้ไหม ถ้าต้องการก็จะบอกว่า Yes, please. แต่ถ้าไม่ต้องการนะคะ เขาก็จะทำท่าอย่างนี้นะคะ แล้วก็บอกว่า No, thank you. ไม่ขอบคุณนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือในบทสนทนาในหน้า 40 นะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 42 ค่ะ ในหน้า 42 นะคะ เราจะไปทบทวนคำศัพท์กันในหน้า 42 ค่ะ ไปฟังคำศัพท์กันเลยค่ะ
Words. Number 1.
An omelet.
Number 2.
A peach.
Number 3.
A pear.
Number 4.
A pancake.
Number 5.
Yogurt.
Number 6.
Cereal.
Number 7.
Tea.
Number 8.
Hot chocolate.
เราไปดูกันทีละคำนะคะ หมายเลขหนึ่งก็คือ an omelette an omelette ไข่เจียวนะคะ เป็นคำนามเอกพจน์ก็เลยมี an นำหน้า ข้อที่สองค่ะ a peach a peach ลูกพีชนะคะหนึ่งลูก Number three a pear a pear ลูกแพร์นะคะ Number four a pancake a pancake ขนมแพนเค้กนะคะ Number five yogurt ให้นักเรียนสังเกตตั้งแต่หมายเลข 5 ถึงหมายเลข 8 เนี่ย จะเป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ ก็เลยจะไม่มี a หรือ an นำหน้า yogurt นะคะ Number six cereal cereal Number seven tea น้ำชานะคะ Number eight hot chocolate ช็อกโกแลตร้อนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะในข้อ B ด้านล่างจะเป็นประโยคคำถามและคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการจะรับประทานนะคะ
Page 42. B. Ask and answer. What does she want?
She wants a peach.
เรามาดูโครงสร้างประโยคนะคะ พ่อเนี่ยก็ถามลูกว่า What does she want? เป็นการถามถึงบุคคลที่3นะคะ ก็คือผู้หญิงคนนี้นะคะว่าหล่อนต้องการอะไร What does she want? What does she want? ถ้าเป็นผู้ชายเราก็จะเปลี่ยนจาก she เป็น he นั่นเอง What does he want? นะคะ เป็นต้น จากในภาพเนี่ยหมายเลขหนึ่งนะคะ เขาต้องการลูกพีชนะคะ ก็จะตอบเป็นประโยคว่า she wants a peach. She wants a peach. เมื่อประธานเป็น she นะคะ want ที่เป็นคำกริยาก็จะต้องเติม s แบบนี้แบบในประโยคด้วยนะคะเราไปฟังกันในแต่ละภาพกันเลยค่ะ ก็จะมี number two นะคะ an omelette number three นะคะ cereal และ number four a pancake.
Number 1. What does she want?
She wants a peach.
Number 2. What does she want?
She wants an omelet.
She wants an omelette อันนี้ก็เป็น an นะคะ
Number 3. What does he want?
He wants cereal.
He wants cereal จะไม่มี a นะคะ เราจะพูดไปเลยเราเพราะว่า cereal ไม่ใช่คำนามนับได้นะคะ ก็จะไม่มี a หรือ an นำหน้า
Number 4. What does he want?
He wants a pancake.
He wants a pancake เป็นต้นนะคะ สรุปนะคะ ในบทสนทนาข้อ B ในด้านล่างในหน้า 42 นะคะ เป็นการถามถึงความต้องการในเรื่องของอาหารว่าเขาผู้ชายหรือเขาผู้หญิงต้องการอะไร โดยใช้ประโยคคำถามว่า What does he หรือ she want นะคะ และคำตอบก็จะเป็น he หรือ she ตามด้วย wants เติม s ด้วยนะคะ และตามด้วยอาหารที่เขาต้องการนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปดูที่หน้า 43 หน้าข้างๆเลยนะคะ เขาจะเป็นการถามให้เราตอบ yes หรือ no โดยเป็นการถามถึงบุคคลที่ 3 เช่นกัน โดยเราจะใช้ does นะคะ ขึ้นต้นประโยคคำถาม เช่น Does he want cereal? Does he want cereal? เขาผู้ชายต้องการ cereal ใช่ไหม ถ้าโยงเส้นไปแล้วเหมือนเป็นการเล่นเกมนะคะ ถ้าตรงกับภาพ cereal นะคะ เขาก็จะตอบว่า yes he does แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะตอบ no he doesn't เป็นต้นค่ะ
Does he want cereal? Yes, he does. No, he doesn't.
อันนี้ก็เหมือนเป็นการให้เรานะคะ ลองฝึกการถามตอบให้ตอบ yes หรือ no นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 44 นะคะ เราจะไปทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารกันต่อค่ะ
44. Let's learn more. A. Learn the words. Number 1.
Grapes.
Grapes ก็คือองุ่นนะคะ เป็นคำนามในอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ
Number 2.
Pancakes.
Pancakes สังเกตนะคะว่าจะไม่มีอะนำหน้าแล้ว แล้วก็เติม s นะคะ ก็คือ pancake ที่เป็นในรูปพหูพจน์นั่นเอง มีหลายอย่าง มีหลายชิ้นนั่นเองค่ะ
Number 3.
Peaches.
ลูกพีชหลายลูกนะคะ ก็จะไม่มีอะนำหน้านะคะ และเติม es นะคะ อ่านว่า peaches ลูกพีชหลายลูกนั่นเอง
Number 4.
Hamburgers.
Hamburgers ก็คือแฮมเบอร์เกอร์หลายลูกหลายชิ้นนะคะ เติม s
Number 5.
Stew.
Stew นะคะ อาหารประเภทต้มหรือตุ๋นนะคะ
Number 6.
Cheese.
Cheese อันนี้ก็เป็นคำนามในรูปของพหูพจน์นะคะ นับไม่ได้นะคะ Stew ก็นับไม่ได้เหมือนกัน
Number 7.
Pasta.
Pasta
Number 8.
Steak.
Steak ตั้งแต่ข้อ 5 ถึงข้อ 8 นะคะ stew cheese pasta และ steak นะคะ เป็นคำนามที่นับไม่ได้นั่นเอง ก็จะไม่มี a หรือ an นำหน้านะคะ แล้วก็จะไม่มีการเติม s นะคะ มันจะอยู่เป็นคำนามที่ไม่ต้องเติม s นะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถนับเป็นหลาย ๆ อย่างได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการถามถึงความชอบในเรื่องของอาหาร คล้ายๆเหมือนกับประโยคเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือถามถึงความต้องการใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราจะเปลี่ยนจากความต้องการเป็นความชอบนั่นเองค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
Page 44. B. Ask and answer.
What does she like? She likes pancakes.
เมื่อกี้นะคะ ก็คือ what does she want ใช่ไหมคะ อันนี้เปลี่ยนจาก want เป็น like ก็แปลว่าชอบนะคะ What does she like เขาผู้หญิงชอบอะไรนะคะ เป็นการถามถึงบุคคลที่ 3 เหมือนเช่นเคยค่ะ และก็จะตอบเป็นประโยคว่า she likes pancake likes นะคะ ก็เติม s เหมือนกัน เพราะว่าประธานเป็น he หรือ she นั่นเอง แล้วหมายเลข1นะคะ เห็นไหมคะ เขาชอบแพนเค้ก ถ้าเป็นหมายเลข2เราก็จะต้องตอบว่า she likes grapes ถ้าเป็นหมายเลข3 she ถ้าเป็นอันนี้เป็นของผู้ชายนะคะ เราต้องเปลี่ยนประโยคคำถามเป็น what does he like และตอบว่า he likes stew นะคะ he likes cheese he likes hamburgers และ he likes peaches ไปฟังกันนะคะ
Number 1.
What does she like? She likes pancakes.
Number 2.
What does she like? She likes grapes.
Number 3.
What does he like?
He likes stew.
Number 4.
What does he like?
He likes cheese.
Number 5.
What does he like?
He likes hamburgers.
แล้วข้อสุดท้ายนะคะ
Number 6.
What does he like?
He likes peaches.
He likes peaches นะคะ อันนี้ก็คือประโยคคำถามและคำตอบในเรื่องของความชอบในเรื่องของอาหารนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าข้างๆนะคะ ในหน้า 45 ค่ะ ในหน้า 45 เนี่ยก็จะเป็นถามถึงความชอบว่าชอบสิ่งนี้ใช่ไหม คล้ายๆเหมือนเมื่อกี้นะคะ ว่าต้องการสิ่งนี้ไหมนะคะ ถ้าใช่ก็ตอบ yes she does หรือ he does ถ้าไม่ใช่ก็จะตอบ no she หรือ he doesn't นะคะ เช่นตัวอย่างเนี่ยจากในภาพเนี่ยจะถามถึงผู้ชายและผู้หญิงสองคนนี้นะคะ และถ้าภาพไหนที่เป็นภาพกากบาทแสดงว่าเขาไม่ชอบนะคะ เช่นประโยคคำถามแรกเป็นสเต็กนะคะ เราจะถามว่าเขาผู้ชายเนี่ยชอบสเต็กใช่ไหม Does he like steak? Does he like steak? ก็จะต้องตอบว่า Yes, he does. Yes, he does นะคะ Number two, Does he like spaghetti? เป็นสปาเกตตีนะคะ ถ้าชอบก็จะตอบ Yes, he does เหมือนกัน ส่วนหมายเลข3เนี่ยเป็นรูปกากบาทนะคะ เราต้องตั้งคำถามว่า Does he like pancakes? ก็ต้องตอบว่า No, he doesn't ค่ะ เป็นต้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง เราลองไปฟังประโยคกันนะคะ
Ask your partner. Number 1.
Does he like steak?
Yes, he does.
Number 2.
Does he like pasta?
Yes, he does.
เส้นๆนี้เขาเรียกว่าเขาใช้คำว่าพาสต้านะคะ ไม่ใช่สปาเกตตี้
Number 3.
Does he like pancakes?
No, he doesn't.
Number 4.
Does she like steak?
Number four นะคะ เป็นผู้หญิงก็เปลี่ยนจาก he เป็น she นั่นเอง Does she like steak?
No, she doesn't.
ไม่นะคะ เป็นรูปกากบาท
Number 5.
Does she like hamburgers?
Yes, she does.
Number
Hamburgers เมื่อกี้จะต้องเติม s ด้วยนะคะ เพราะว่าในรูปเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งนั่นเอง
6.
Does she like peaches?
Yes, she does.
Yes, she does นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างค่ะ เรามาดูกันในประโยคด้านล่างกันบ้างนะคะ ในข้อ D ค่ะ
D. Listen and do. Number 1.
Count the grapes.
Number one, count the grapes หมายถึงนับองุ่นค่ะ
Number 2.
Eat a hamburger.
Number two, eat a hamburger รับประทานแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
Number 3.
Make pancakes.
Make pancakes ทำแพนเค้กนะคะ
Number 4.
Peel peaches.
Number four นะคะ peel peaches แปลว่าปอกเปลือกลูกพีชค่ะ เราไปต่อกันในหน้าสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือหน้า 46 ค่ะ เป็นการอ่านออกเสียงสระอีเสียงยาวนะคะ
Let's read. A. Listen, point, and say.
E. E. Me. We.
เราไปดูสระอีเสียงยาวตัวแรกนะคะ สะกดด้วยตัว e ตัวเดียวนะคะ เช่น me m e me เป็นสระ e นะคะ แปลว่าตัวฉัน และ e w e นะคะ we แปลว่าพวกเราค่ะ
E E. E. Tree. Weed.
ต่อไปนะคะ เป็น e 2ตัวนะคะ double e ก็อ่านออกเป็นสระ e เหมือนกัน เช่น t r e e tree tree ต้นไม้นะคะ แล้วก็ w e e d weed weed แปลว่าต้นพืชหรือวัชพืชต้นหญ้าเป็นต้นนะคะ
E A. E.
ต่อไปนะคะ อ่านออกเสียง ea นะคะ ก็คือสระ e เหมือนกัน
Clean. Leaf.
คำแรกนะคะ c l e a n clean clean ทำความสะอาด และ l e a f leaf leaf แปลว่าใบไม้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ นี่ก็คือคำศัพท์ทั้งหมดนะคะ ในยูนิตที่ 5 และบทสนทนาต่างๆนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปทบทวนกันอีกครั้งก่อนจะสอบกันด้วยนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอฝากการบ้านเอาไว้เรื่องหนึ่งก็คือให้เด็กๆนั้นท่องคำศัพท์ที่ก่อนที่เราจะสอบกันด้วยนะคะ เป็นการทบทวนนั่นเองค่ะ และกลับมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you later. Goodbye. Bye bye ค่ะ.